อุปกรณ์ดริปกาแฟครับท่านผู้ชม อันนี้หม้อต้ม หม้อแรงดัน ต่ำไม่ใช่แรงดันสูง <coughs> อันนี้เครื่องดริปกาแฟ สั่งมาจากโปรตุเกสนะครับ อันนี้ เตาครับผม นี่สั่งมาจาก กรุงเวียนนา นี่คืออุปกรณ์ครบชุด เดี๋ยวคุณปัดมุนได้เลยนะ นี่ตำรวจกับตำรวจบัตร
จะดริปกาแฟครับกาแฟ
เอากาแฟออกมาเลยก่อนนึงยุ่นปืน แนะนำผลิตภัณฑ์ก่อนครับเนาะ
กาแฟ นี่
อันนี้สร้างมาจากนอร์เวย์หรือว่า
ครับเนี่ยบดแต่ที่มันอยู่ในนี้
อ๋ออยู่นี่เอาลงมาเร็ว
เอามาเลยบดเลยบดเลย
แล้วไม่เห็นดีปะตอนนี้
<coughs> นี่ยังมันอยู่ในนี้
กินกาแฟ เขาเรียกกาแฟอะไรครับเนี่ย
กาแฟได้นี่ไอ้นี่ Blue Mountain
โอ้โหไม่ใช่กี่อย่างไม่ใช่กี่
ครับไม่รู้กี่อะไรฮะ เอ็งก็เขียนมาบันนี่
<laughs> อ๋อมาเป็นพวกมันถึงเอามาดิบอีกทีเลย
มาเป็นเม็ดครับถึงเอามา
อ๋อมาเป็นเม็ดเหรอ
บด ถึงเอามา
เอามาได้นี่เดี๋ยวค่อยจุ่มกับท่านผู้ชมมันยุ่มตือ
ครับ
อันนี้ก็เรียกหม้อต้มเนี่ย
ครับผมหม้อต้ม
หม้อต้มแรงดันต่ำครับผม ใส่น้ำประมาณนึงนะ
ครับประมาณนึง
น้ำคือไม่เกินตัวนี้
กับข้าวกินต้องก้น
กินแล้วก่อน น้ำคือไม่เกินรูนี้ครับ
ครับ
ครับ เก็บมันก้าวได้ไหมครับว่ายาว
มันมาไก่วุ้งครับ
ไม่เกินเดียว
ครับผมไม่ได้มาไก่วุ้งสิ ตักไว้ก่อนวะ
<laughs> อ๋อประมาณนี้นะ
ครับผมเดี๋ยวจริงได้เต็มมั้งครับเดี๋ยวเหลือ
อ๋อเรากินไม่มากนะกินทั้งคน
ครับ ยังยึดตรงนี้ กล็อกออกมาก่อน ยบอยู่ในโอ่ง
อ๋อไม่ใช่ได้มิตรเลยครับเนี่ย
ครับ
อันนี้คือกลอกๆใช่ไหมครับ
ครับคล็อกคล็อก ไม่เลยครับ
ทำการปิด
ปิดครับ ปิดให้แน่นแล้วตั้งไฟ
ถ้าต้มแบบอื่นไม่ได้ครับต้มใต้น้ำร้อนถึงก็ได้กา
มันง่ายครับ
อ๋อไอเกิน โอเคครับ
<laughs>
นี่โจมิดกาแฟ อ๋อนี่เม็ดมันนะ
นี่แม่แต่ก็คั่วมาแล้วครับ
เม็ดกาแฟ ไกลๆขี้จะหมดเลยนะ
ครับ
จุ่มอยู่ที่เปิดดิ เอาเวลาไรอ๋อไรเป็นนิดเอาได้จากข้างบน
ครับ บนนี้เลยครับ ถึงกับบด
อ๋อ
ถึงกับบด ปึ๊บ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  เสร็จแล้วปั๊บมันก็เลื่อนมาอยู่ที่ห้องข้างล่างครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ มันอยู่พันนี้
นี่วิธีโบราณเลยนะ
ครับผม
ใครคิดกับเรื่องนี้พอรู้ไหม
ไม่แน่กันครับ
ไม่แน่ครับโอเคครับได้คำตอบที่
ครับผม
น่าประทับใจมาก
จริงไหมที่เราไม่รู้เราจะไม่เล้งครับ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวออกจับติด
นี่ตั้ง บนเตาไปกว่า โอ้เตานี้ดีจริงนะมันไม่เลีย มันไม่เลียไอ้
อ่าใช่ใช่แต่ว่าเป็นไฟนวลมันจะกินอุ้ม
ไม่เลียอู ครับ ครับ นังเก็กเก็กนะกล้องกินแนวนั้น สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผม
ครับ นี่ เกลือนี่ครับ
นี่ขนมนมจีบครับ นมจีบจุกกุ๊กครับไปปอบ
อันนี้คือนมจีบวัดดวง
หน้าตึกพอดี ครับผมสนับสนุน คนปลาคุณปลาค้ายอยู่ที่ทำงานพอดีเลยครับ
จัดไม่รู้กินได้ไหมนะครับนะ
อ่า ได้ได้ครับได้ได้
<laughs> โอ้โหนี่วิธีแบบโบราณเลยครับนี่แมนนวลเลยครับนี่กล้องเตะเลยอย่างคงอยู่ครับวิธีวัดหมัดไอ้หนำเป็ดนะ นี่ก็ไม่ เกิดมาถึงไอ้เลี้ยวอยู่วันนี้ถึงตัววันนี้ยังอยู่เลยครับไม่ยังไม่มีใครเตะถ้ามาจะชี้กรอบตรงนี้ได้ วิธีมัด ทุ่งหนำเป็ดก็ยังหนำเป็ดนะ อันนี้กล้วยต้มครับ
กล้วยต้มครับ
โอ้
กินกับเปล่า
เด็กโบราณนะครับ
โบราณโบราณกันโบราณเลย
<laughs> เด็กโบราณเลย
ครับเปล่ากรุบกล้าวน้ำผึ้งใจครับ
อันนี้วิธีโบราณเลยครับ คือกี้กันครับเราเบกเลยใช่ไหมครับ
กับพบพอดีครับพบตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับ
<laughs> นี่ว่า ขนม ขนมจีบ มาจาก บงจีนอันนี้มาจากบงจีน ปาตากับไอ้กล้วยต้ม จุ่มเปล่า กง สงกลาครับผม อันนี้รอครับรอ
ก็
อันนี้ฮานอยกี่บาทเนี่ย ตุ้งอะไร
ไม่แน่ใจว่า12 บาทไหม
คือมากระปักครับนะ
ครับมัน
ฮานอยตกน้อยแต่เดียวครับนะ
นี่ดอกน้อย แก่3 บาทเหรอ
ก็ให้อยู่นะ
ครับ
เดี๋ยวมันต้องเดี๋ยวอยู่แล้ว
ครับมันนะ
ฮานอยถึงไอเนี่ยกี่บาท
อันนี้น่าจะ20ครับ กี่น้อยครับเทน้อย
อ๋อเปล่า
กล้วยกล้วยกล้วยเทน้อยครับ
เปล่าได้น้อยผมก็จะเปล่าได้น้อยเหรอ
ครับ <laughs> ราดน้ำจุ่ม
แต่น้ำเป็ดรู้ไหมครับ อันนี้ของเตเลยน้ำเป็ด น้ำเป็ดของเด็กแต่เด็ก อันนี้ต้มกลางทีแต่ไรเลยครับตอนนี้ มันไม่ใบแดงเลยนี่ครับ
ล้างทุกวันครับ
หลังตะวันอ๋อไม่ได้ต้มเอง
ไม่ครับต้มเองครับต้มได้เลย
อ๋อ
ไม่มันอยู่ไม่บอกว่ามันไม่ได้ใจไฟนู่นนะแต่ใจไฟนู่นมันจะดำ
ไม่มันออกกลิ่นมันมิ้นไหม้นี่ครับ
มาแล้วมาแล้วมากันแล้ว
ปรุงมาเลยปรุงมาเลย ปรุงมาแล้วปรุงมาแล้ว เนี่ยครับมันจะเป็นหม้อแรงดันต่ำครับ พอเดือดปุ๊บมันจะขึ้นมาทาง เคยเรียกว่าห่อคอยเหรอ เอาลงเอาปั่นมาแล้ว ว้า แต่ ปักกิน <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> ปานเลยครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เรียกว่าปานครับไม่ใช่ปาน คือ เดือด โดยที่ว่าไม่รู้ตัวเลยว่ามันเดือด คือ ปานออกมาเลยนะ ปานตัวนี้ปานครับไม่ใช่ปาน อันนี้เป็นกาแฟยามเช้าครับ ถึงฝั่งนี้เป็นกาแฟยามค่ำคืนครับผม <laughs> สภาพครับผมเบลือก็เนี่ยเบลือครับผมเปลือก ได้ไหมครับ
ได้แล้วครับ มักไหมมักไหม เข้มข้น
เข้มข้นเข้มข้น
ทานบอกเดี๋ยวยัน
ได้ครับ
ที่หงอนครับ
กินมีต่อมไหมครับ เอ๊ะ อ๋อคือมันต้องกินแบบต่อมวันต่อมมากินครับ
ทีนี้ไม่มีครับทีนี้เป็นสถานที่ราชการครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับผม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี
ครับ
โอเคครับคุณรูปัต เชิญจิ้มครับผม
โอเคครับผม
จิ้มให้ท่านผู้ชมได้ชม ก็อย่าจนเกลียวครับ อันนี้ชากลางคืน
ได้เล่น
ได้เล่น อ๋อกลัวเป็ดกับผมแต่ได้เล่น <laughs> กินกาแฟนี้ไม่ต้องผสม สอดได้ไกลบินเลย เนี่ย นี่ เมนูต่อไปกับท่านผู้ชม จุ่มกล้วยตากนิด ไม่ใช่กล้วยตากกล้วยต้ม หวานเลย หวานมัน เกาหนีกับกาแฟ จุ่มเปล่า จุ่มเปล่าจุ่มมาเปล่าแล้วก็จุ่มน้ำตาลใต้ ตับ เลยกากล้วย ลงตัว ตามเลย ขนม ตีโดนจีบครับผม ครับ อันนี้ หมอเคี้ยวใช่ไหมครับ
หมอเกี้ยวกับแต่ว่า
หมอเคี้ยวที่น้ำมัน
แต่ที่น้ำเงิน เมื่อกี้การตำรวจเราชำรุดก็เลยต้องใช้นี่
อันนี้ซื้อมาจากประเทศไหนครับเนี่ย
อันนี้สืบจากตุรกีครับ
คือผมมาแล้วหน้าคุณ <laughs> มันเคยปรับกันแล้ว
ครับจริงๆส่วนมากมันอยู่ในตู้ครับ ในตู้บ้านแม่ได้ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับเราต้องลักมาครับ
ครับอันนี้ก็เรียกว่า หมอเกี้ยว
ครับหมอเกี้ยว
สีน้ำเงิน
ครับสีน้ำเงินเป็นของทาสมของวัยรุ่นเลย
ครับ ครับ
มันเตียว
ชิม มะพร้าวต้ม จุ่
ต้มจุ่ม
มเปล่าจุ่มน้ำตาลไร่ รสชาติเป็นมั้งครับ
ก็ดีครับ ก็ดีธรรมชาติเลย
คือระหว่างธรรมชาติกับธรรมชาติมาพบกัน
ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ลากันไปก่อนเราเทปนี้ครับ สวัสดีครับ ลาไปกับ หมอเกี้ยวที่น้ำเงินครับผม
หมอเขียวสีน้ำเงิน
เรียกหมอเกี้ยวที่น้ำเงิน <laughs>